คลิปวิดีโอในวันนี้ผมกับเพื่อนจะมาเอาชีวิตรอดในโลกอันน่ากลัว ที่จะมีชายปริศนาหรือที่เขาเรียกกันว่า The Mimicer คอยติดตามเราตลอดทั้งวัน มันดูกันว่าผมกับเพื่อนจะรอดหรือฆ่ามันได้ไหมในคลิปนี้ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วเราไปรับชมกันเลย Let's go
ครับ Official
ตัดไม้ก่อนเลยครับรู้เปล่าว่าการเอาชีวิตรอดทั่วไปเนี่ยมันจะมันก็ปกติใช่ไหมแต่ว่าวันเนี้ยเราต้องคอยสังเกตแล้วก็คอยสังเกตตามตลอดเวลาเลยว่ามันจะมีคนที่มองเราตลอดเวลาทั้งวันเลยรู้เปล่า
มันจะมีอะไรน่ากลัวไปกว่าการถูกหักเงินเดือนวะ
หักเหลี่ยมเหรอไม่มีแล้วเว้ยแต่ว่าแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวนายก็รู้เองว่าเออเอาเป็นว่าบอกเลยว่าคลิปเนี้ยผมบอกเลยว่ามันเป็นการเอาชีวิตรอดที่ยากมากเพราะว่าเดี๋ยวจะมีชายปริศนาเลยที่เขาเรียกกันว่า The Mimicer ในนายรู้จักปะอะไรเจออะไร เวลาเจออะไรพูดด้วยดิ
สามี นายนายไม่ได้ยินหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้ยินมีอะไร
มัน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 เป็นเสียงคำรามเมื่อกี้ฝั่งนู้น
เสียงคำรามนายรู้เปล่าว่าเอ่อมอดนี้นะมันสุ่มคนได้ยินด้วยนะเว้ยบางทีอ่ะ
อ่ะ อ๋อ
แปลว่าแกคือผู้โชคดียังไงล่ะงั้นเดี๋ยวใช้เขียเชื่อไหมผมว่านะเรารีบคราฟของอะไรให้เสร็จดีกว่าเพราะว่าดูทรงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมาเร็วอย่างนี้ผมว่าเราต้องหาหมู่บ้าน
สามีสามี สามีสามีเร็วเร็ว เดี๋ยวเราทำ
เอ็น พี ซี ด้วยเว้ยเพราะว่าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อ่ะมันทำให้เรารอดชีวิตในค่ำคืนนี้ด้วยรู้ป่ะอ่าเดี๋ยวมา
โอเค
นั่นแหละไปขุดหินกันขุดหินก่อนเลยโอ้ยการชีวิตรอดแบบนี้นะมันค่อนข้างน่ากลัวเพราะว่าทุกๆครั้งที่เราเดินอยู่มันจะมีชายปริศนาเนี่ยคอยมองเราตลอดเวลาเลย
เราอาจเราอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่เป็นไปได้เพราะฉะนั้นอ่านายต้องเตรียมขุดหินไว้นะเขาบอกว่าเขาสมมติมันวิ่งมาหาเราอะไรเงี้ยแล้วสามารถต่อบล็อกประมาณส่งสี่ถึงห้าบล็อกเพื่อหนีจากมันได้นิดนึงนะเว้ยเออมันก็ถือว่าดีนะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าตอนกลางวันเนี่ยมันสามารถหลอกเราได้หรือเปล่าแต่ว่ารู้ว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันมันพุ่งใส่เราร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเพราะฉะนั้นคลิปวันนี้เราจะฆ่ามันเพื่อที่เป็นภารกิจในวันนี้เฮ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยไปด้วยไปด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้วโอ้ยกูได้ยินแล้วกูได้ยินแล้วเพื่อนกูได้ยินแล้ว
ไม่ไม่อยู่ไหนอะ
ไม่ได้ก็ก็ เฮ้ย โอเค ไอตัวนั้นไอตัวนั้นไม่ใช่ The Mimicer นะเพื่อนแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยมอดที่ที่เราที่เราที่เราต้องหนีมันเหมือนกันเพื่อนไอเนี้ย
แล้วแล้ว
อุ้ย อันนี้บอกเลยว่า
อุ้ย เราต้องเราต้องมองเราต้องมองไหมเพื่อนถ้าเราไม่มองปุ๊บมันจะขยับออกมา
ไม่รู้เอางี้ยัดนายมองมันไปนะ
เฮ้ยเราต้องมอง
พี่อากูไปแล้วเพื่อนกูไปแล้วเพื่อนเจอกันเพื่อนไปแล้วเว้ย
อ้าวไปแล้วเหรอ แต่พี่แต่พี่
ขยโยขยโย ไปแล้ว
แต่พี่มันปีนได้เหรอมันปีนได้แต่พี่มันปีนแต่พี่แต่พี่
ไอ้อา ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว มันปีนได้เหรอเฮ้ยเฮีย
มันปีนได้มันปีนได้
เฮียเฮียเราเราเราวิ่งเร็วกว่ามันเพื่อนเราวิ่งเร็วกว่ามันเราวิ่งเร็วกว่ามันมาเร็วมาเร็ว
อ้า โอเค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 
วิ่งไปวิ่งมาเร็วเราเราวิ่งเร็วกว่ามันเว้ยไม่กลัวอย่าไปกลัว เดี๋ยวมันตามมาแล้วเพื่อนมันตามมาแล้ว
แต่พี่แต่พี่
ยังยังโอเคไปแล้ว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 
เอาไปแล้ว
โอ้ยเฮียโอเค
หินหินกู
ผมว่าเราเราเราใช่หรอหินเออหินหมดเลยสาวคุณตั้งนานโอเคผมว่าเราไปฝั่งไหนดีวะเราไปฝั่งนู้นไหมไอ้ที่โล่งอ่ะ
เออเออได้ได้ไปฝั่งแล้วแล้วจินโลจินโลจะไม่หนียากกว่าล่ะ
ไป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  ก็พอๆกันแหละผมว่าเราขอแวะนี่ก่อนไหนๆก็เจอนี่ละเอาเอาดาบไหมอ่าเอาไป
เฮ้ยแวะอาหารไหม ค่าค่าค่าพวกนี้ไหม
โยนโยนให้หนึ่ง เอาเอาดาบไปใช้ก็ได้ใช่เราต้องหาอาหารแล้วก็หาที่สร้างบ้านด้วยตอนเนี้ยแต่ผมคิดว่าที่เราจะไปแรกผมอยากได้เป็นแบบหมู่บ้าน เอ บี ซี อะไรอย่างงี้ป่ะคิดว่าได้ไหม
คิดว่าได้นะถ้าเราเจอ
โอเคได้อยู่เนาะโอเคงั้นตีตีแกก่อน ตีแกแล้วตีแกแล้วอืมตีให้หมดเลยโอ้ยมันมีมอสสมจริงด้วยเลือดจะจัดอ่ะเคลียร์เคลียร์
หืม ว่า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 
ผมว่า <coughs> เราเราเราเจอเราเจอตัวตัวฉากในวันนี้แล้วว่าอุ้ย
อะไร
อุ้ยขวามือก็มีครับเราไปนี่ไปนี่ไปนี่ไปหน้าก่อน
ไปไหนไปไหน
มันอยู่ไหนอะไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าไอตัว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 นั้นมันอยู่ขวามือเว้ยแต่ว่าไอตัวซ้ายมือไอตัวซ้ายมือมันมีคนกำลังมองเราอยู่เห็นไหมน่ะ
เอาไหน เอ้ยแล้วตัว เราเอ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 าไงเราคนเขาไปทักทายไหม
ไปทักทายโขยเอาอะไรไปทักทายก่อนเพื่อนอุ้ยขวามือก็มีวัวแต่ก็มีตัวประหลาดอะไร
อุ้ย
อะไร
มันหายไปแล้ว
เมื่อกี้มามองเรามันอยู่ไม่ใช่หรอตรงนั้นน่ะ
ใช่มันหายไปแล้วอ่ะ
ชิบหายแล้วเพื่อนโอเคงั้นเดี๋ยวผมว่านะเราข้ามเรือแล้วก็ล่องแม่น้ำกันไหมแล้วก็เราไปเราไปเราไปฝั่งนู้นไปผมว่าไปหาหมู่บ้าน
เอาได้
เอ บี ซี ดีกว่าว่ะ
โอเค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 
น่ากลัวว่ะโอเคไปไปมามามานี่มานี่ขึ้นมาเดี๋ยวจะขับเรือโอเคขึ้นมาขึ้นมา
ไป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 
โอเคไปเพื่อน โอเคผมว่าขี่เรือน่าจะปลอดภัยอยู่โอเคเขี่ยวยะ
อุ้ย
ได้ขวามือปะเห็นขวามือปะ ได้ขวามือปะ
อุ้ย
อุ้ยมันบอกว่ามันเห็นเราไม่เห็นเราอุ้ยไปไหนแล้วโอเค
มันมันไปไหนไปไหนแล้วไปไหนไปไหนอะไรวะ
อุ้ย มันมันมันบอกว่ามันมันมันเห็นเรามันบอกว่า I see you เมื่อกี้เห็นปะอุ้ยน่ากลัวจัดน่ากลัวจัด
โอไอซียูทูโบ อุ้ยทำไมฉันฉันจะหัน
อุ้ย อะไรเจอเลยเอ้ยโอ้ยแตงโมของดีของดีเก็บมาเก็บมาเก็บมา เฮ้ยเก็บมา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 หมดเลยเพื่อนเอาเยอะๆเลยเยอะๆเลย มากินข้าวก่อนแค่เจอเลยเว้ยว่า เอ บี ซี แต่ทำไมมันมันมันดูลางๆจังวะเพื่อนใช่ปะ
มันหรือมันเป็นของมอสเปล่า
ไม่รู้อ่ะโอ้ยเฮ้ยดูดิ
อะไรอ่ะ
โอ้ยทำไมมีมีเลือดแล้วก็มีตัวอะไรตายเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้ว่าเห็นไหมเนี่ย
วิลเลเจอร์ตายวิลเลเจอร์ตาย
มีวัว เออว่าทำไมหมู่บ้านมันกลายเป็นงี้ไหมเนี่ยเพื่อนอุ้ยดูดิ มีศพมีหมูมีวัวอะไรเต็มตายหมดเลย
โอ้จะมีมีหมูแล้ววัวรอดอยู่
เดี๋ยวนะ อันนี้หมูเหรอทำไมหน้าตาเป็นเงี้ย
วัวเปล่า
เอออ๋อเป็นวัวใช่ไหมอุ้ยดูหน้าดูหน้ามาดิจะมีบางตัวที่รอดอยู่เหมือนกัน
ใช่ มันโดน ถลกหนังออกอะไรเงี้ย
เออมีมีมีชาวบ้านตายเต็มไปหมดเลยดูดิ
ลุมโซ่
โอ้อันนี้หลอนจริง โอ้ยนี่หลอนมาก
ซามี่มันมันมันจะไม่มาใช่ไหม
ไม่รู้ว่ะแต่มันมันมีมันมีเต็มไปหมดเลยด้วย โหชาวบ้านตาย
ฉันเห็นแก ฉันจะรอดักฆ่าแกอยู่ตรงนี้
เอออุ้ยเสือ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 ขึ้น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 
อุ้ยซามี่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  ขึ้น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 ไหนขึ้นไหน
ขึ้น ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ขึ้นไปก่อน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 เพื่อน
มันมาหาใครอ่ะ
ขาขาฉันเนี่ยดูดิ
แซมมี่มัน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 ปีนไม่ได้หรอกมั้ง
เอาไงดีวะเดี๋ยวเอาไงดีวะ
แซมมี่ถ้าฉันต่อไปผลักนายตกไปมันจะได้คอนเทนต์ไหม
อุ้ยมันมันจะไม่ไปไหนเลยเหรอเอาไงดีวะ
อืม เออเอาเราหรือว่าเราต้องสู้
อุ้ยแม่งเอ้ยดูดิ อุตส่าห์ใช้เหล็กต่อมาเลยเนี่ยดู สู้ไม่น่าไหวว่ะเพื่อนของเราไม่น่าพอเว้ย
ถ้าฉันผลักนายไปอ่ะ
ผักเหรอไม่เอายา อย่าเลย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 
ฉันทีมนี้
ไม่ไหวหรอกเชื่อดิ
เออไม่ไหวไม่ถึงด้วย
ไปเลย เอาเหล็กออนี่ก่อนชึบ ชึบชึบชึบ
เราเราตีถึงไหม มันยืนนิ่งไปแล้วอ่ะ
ไม่ไหวหรอกไม่ถึงหรอกเออมันอยู่นิ่งไปแล้วอ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเสีย
ช่วย
เฮ้ยมันหายโอ้ยหายไปแล้วสวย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 
ไม้ไม้ฉันไม้ฉันไม้ฉัน
ไม่ได้ไม่ได้ขุดเหล็กอันนี้ก่อนขุดเหล็กอันนี้ก่อนขุดเหล็กก้อนก่อนโอ
โอ้ยฉันฉันฉัน้ไม่รู้ว่า golem golem มันไม่มันไม่มันไม่ฆ่าคนด้วยมันมันไม่ฆ่าไอ้ตัวนั้นด้วย
ย โอ้ยเสียงเกมก่อนใช่มันไม่ฆ่าเว้ยโอ้ยมันต้องเอาเหล็กไปเผาก่อนเดี๋ยวมัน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 จะมีมันจะมีไอ้นี่ไปเนี่ยมันจะมีของที่มันเป็นก้อนแบบนี้ไปเนี่ยต้องลองไปดูเรื่อย
ดูหมู่บ้านไหม
ตรงนี้มีมีฟางข้าวด้วยพี่แค่ถ้าเราขุดฟางข้าวหมดเนี่ย
อย่าไปฉันฉันฉันไปฉันไปดูบ้านเลยนะ
อาหารเรานี้เออดูก่อนระวังด้วยด้วยระวังมันมันเดินตามนายด้วยบอกก่อนพี่แก
เอ้ยไม่อะไรแต่ฉันกรี๊ดแต่แล้วก็มาช่วยฉันใช่ไหมล่ะเพื่อน
คอนเทนต์จัดเลยบอกเลยอุ้ยตกใจโกเลยแม่งนึกว่าใครเอ้ยเจอเหล็กไอ้ก้อนเดี๋ยวไปนึงทำไมมันต้องเอาเหล็กก้อนมาด้วยวะต้องขุดตลอดเลยถ้าเหล็กก้อนเนี่ยชึบโอเคขุดเพื่อเป็นเหล็กธรรมดาตรงนี้แล้วก็โอ้ยโอเคฮะโอเคเดี๋ยว
ว่าไง
ผมว่านะเราจะสร้างบ้านแถวนี้เลยไหมหรือว่า หรือว่าไงดีแต่สร้างนี้มันก็ได้อยู่นะ
เอ่อสร้างเอาเอา สร้างแถวนี้ในบ้านที่น่ากลัวน่ากลัวแบบนี้นะนายคิดนายคิดดีแล้วเหรอแซมมี่
แต่มันจะมืดแล้วนะเพื่อนพระอาทิตย์มันจะตกแล้วนะ
ก็ถูกของนายแล้วว่าเราควรสร้างบ้านที่นี่
เราเราเราก็ต้องการด้วยพระอาทิตย์อ่ะไม่ใช่ไม่การนะเว้ยแต่ผมผมรู้วิธีฆ่าไอ้ตัวเมื่อกี้อยู่นะก็คือผมคิดว่าเราต้องล่อให้มันเข้ามาในบ้านเว้ยพอล่อมาเสร็จปุ๊บเราทำเป็นกับดักที่มันไม่สามารถออกไปจากได้ออกจากที่นี่ได้แล้วเราก็ตีเหมือน monster อ่าฟาร์มเคยดูป่ะไอ้ฟาร์ม monster ที่เป็น
อ่ะ
skyblock อ่ะอ่ะมันมันมันต้องมีรูที่สามารถตีไอ้ตัวนี้ได้เว้ย
อ่ะเคยดู
แล้ว
อ่า
ใช่เราสามารถฆ่ามันได้คิดว่าฆ่าได้อยู่นะเดี๋ยวลองดูต้องลองดูต้องลองดูโอเคเดี๋ยวงั้นขออนุญาตไปตัดไม้เพิ่มก่อนก่อนที่มันจะมืดเร็วกว่านี้ตัดไม้ตัดไม้โอ้จะมืดแล้วจะมืดแล้วอุ้ยเสียเสีย
มีเหตุผล
เสียกูได้เสียมาแล้วเพื่อนกูได้เสียมาแล้ว
อะไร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  อะไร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 
มันมันอยู่ไหนก็ไม่รู้โอ้ยกำลังตัดไม้แบบชิวๆคมๆเลย เสียงมันอะได้เสียงมันเมื่อกี้
ฉับฉับฉับมาฉับมาฉับมา
แต่ว่าน่าจะ น่าจะครบตัวน่าจะไม่ใช่ The Mimicer เว้ยน่าจะเป็นไอไอไอตัวไอตัวที่มันฟันยาวไม่รู้ชื่ออะไรอ่ะโอ้ยโหมาไวทันใจดีๆโอเคงั้นเดี๋ยวช่วยช่วยตัดไม้ไหม
ฉันพร้อมละ
เออเร็ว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 จะมืดแล้วเพื่อน
เออ เขาเขาบอกร่วมกันเราอยู่
แยกอยู่เราตายเหรอ
แยกอยู่เราก็ตายคู่แยกอยู่ด้วยกันเราก็ตาย
แต่แต่เราแต่เราไม่ควรแต่เราก็ไม่ควรที่สร้างที่มันโล่งเกินไปไหมหรือว่าไงหรือว่าโล่งไปก็ดีเผื่อเอาแบบเอาไว้ล่อกับดักกับดักล่อมันได้อะไรอย่างงี้ปะ
อ่ะก็มีเหตุผล
อ่ะก็มีผลโอเคงั้นเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวนะตัดไม้เพิ่มก่อนเดี๋ยวผมไปหาที่สร้างบ้านแป๊บผมคิดว่าไม่เกินตรงนี้โอเคปะตรงนี้เลยก็ได้เนี่ยเอาจริงอ่ะ
ได้ได้ได้ ตรงไหนตรงไหน
ชึบ เนี่ยที่ผมอยู่เนี่ยตรงนี้ข้างหลังมาหามา
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราจะวางกล่องคราฟนะครับแล้วก็จะเอาเตาเผาก่อนหนึ่งอันเพื่อเอาไว้
ได้
เผาอาหารก่อนโอเคเผาไปชึบแล้วก็สร้างบ้านที่เราสร้างเนี่ยน่าจะแบบไม่ใหญ่อะไรมากกำลังดีงั้นเดี๋ยวเราจะประมาณวางเสากันเลยหนึ่งสองสามสี่ประมาณสักห้าบล็อกแล้วก็ตรงนี้ชึบชึบชึบอ่ะตรงนี้เราเว้นวางประตู เราก็วางตรงนี้เป็นงานชึบแล้วก็ต่อขึ้นอันนึงชึบตรงนี้แล้วก็
ขนมปังฉันมีประมาณหนึ่งสแต็กกับอีกสิบเจ็ดอันอ่ะ
ใช่หรอรวยจังหมู่บ้านเขาให้เยอะให้เยอะเหรอ
ใช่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 ผมว่าเขาปล่อยให้ฉันฟาร์มอ่ะ
โอเคงั้นก็ดีไปเพื่อสร้างบ้าน โอเคอัปเดตบ้านก่อนนี่แค่ฮะแต่ดูนี่นะวิธีการสมมติ
อ่า
เราล่อเอ้ยตัวอะไรอ่ะเปิดบล็อกคิดเล่นเจอหมูโอเคตกใจ อ่านี่ดูนี่สมมติว่าถ้าเราล่อไอ The Mimic มาได้ใช่ไหมเพราะภารกิจเราวันนี้เราต้องฆ่ามันเราแต่ว่าเราต้องคิดว่ามันได้เข้าบ้านเราไม่ได้เราต้องทุบทั้งหมดสามบล็อกก็จะเป็นบล็อกนี้บล็อกนี้แล้วก็บล็อกนี้นะเวลาสมมติถ้ามันมาถึงบ้านเราแล้วโอเคปะ
อ่า โอเค
แต่เราต้องล่อมันก่อนเราต้องยืนอยู่ตรงประตูฝั่งนี้แล้วก็คิดว่าอาจจะต้องล่อมันประมาณนี้ ล่อมันเข้ามาปุ๊บ เราปิดประตูเราทุบสามบล็อกนี้ออกแล้วก็ทุบตรงนี้ออกให้มันเข้าบ้านมาแล้วมันก็จะตกเข้าไปตรงนี้
อ่า
พอตกเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็จะใช้บันไดเพื่อขึ้นแล้วเราก็จะตีมันตรงนี้ฟรีเห็นปะ
อ่าถือว่าเป็นแผนที่
อ่าวันนี้ ใช่แล้วเพราะแต่ว่าดาบเรามีแค่ดาบหินนะเด
work
ไหวปะ
<coughs> นายเผาเหล็กไว้นี่
อ๋อใช่เผาเหล็กไว้นี่ว่าเป็นหนึ่งเหลือกี่ก้อนอะเผาไปเก้าก้อนเปล่าวะ
เดี๋ยวกาวก่อน
เก้าก้อนโอเคงั้นเดี๋ยวทำเป็นดาบเหล็กก่อนแล้วกันแล้วก็ถ้าเหล็กเหลือก็ทำเป็น อ่าชุดเกราะเอ้ยโล่เออว่ะโล่ก็ดีนะจำไว้ก่อนใช่ปะนี่ไป
โล่ไหม ใช่
ทำโล่ก็ใส่ไปสองอันแล้วกัน
ถ้าเรียกฉันว่าเคียวยาวอริเออร์
warrior เดี๋ยวผีมันก็มาอีกหรอกบอกกันเลย
เอออยากเจอว่ะมีดาบและโล่แล้วคิดว่าฉันกลัววะ
นี่นี่เอาไปไปไป ไปเรียกสามเลยสามก้อนในงานทำชุดเกราะไม่ได้ว่ะเพื่อนแล้วคิดว่าเราควรทำเป็นประตูทางเข้าเนี่ยเป็นแบบนี้ดีไหมแล้วเราก็มุดออกเอามุดเข้ามุดออก
จะ
เฮ้ยอย่าปิดอย่าปิดอย่าปิด อย่าปิดตกใจไหนวะ ไหนวะ ไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวมัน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 กระโดดได้ปะวะผมไม่แน่ใจว่ามันกระโดดได้ไหมอ่ะแป๊บนึงนะ
เหรอวะ ปิดปิดปิด
ผมกลัวเออกลัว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 แป๊บนึง ปิดก่อนไอ้ที่ทำสูงนี่ไม่ใช่อะไรครับว่าตอนแรกว่าจะทำบ้านชั้นสองด้วยแต่คิดว่าจะทำอยู่แหละแป๊บนึง
โอเคโอเคโอเค ใช่
งั้นก็เอาขึ้นตรงนี้แล้วก็ทำ ผมมันติดบ้านตรงเนี้ย
กลัว กลัวกลัวกลัว
กลัวกลัวดิใครไม่กลัวบ้างวะเสียงไม่โคตรน่ากลัวเลยใครอยู่ก็อยู่
มันมาอยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ไปไหนแล้วไม่รู้ไม่รู้ไอ้ตัวนั้นอ่ะไอ้ตัวนั้นไอ้ตัว
มันจะมันจะมามันมันจะมาใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันไอ้มอสเสริมอ่ะไม่รู้มันจะมาเปล่ามันคือมอสเสริมเราเว้ยมันไม่ใช่มอสมอสหลักเราที่เราต้องสู้มัน เฮ้ยมาบ้ามาบ้าไหนไหนไหนอยากลองอยากลองอ่ะ หน้าบ้านเราวะ
ไปเหรอวะ
เฮ้ยเคียเคียเข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้าน
กูเข้าไม่ได้กูเข้าไม่ได้
เฮียผมช่วยดีผมช่วยดี ถือถือโล่ไว้เพื่อนถือโล่ไว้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 ในมือ
กูขึ้นกูกูขึ้นก็หมดแล้วฮะ
เฮียมันเข้ามาในบ้านเราได้เข้ามาในบ้านผมเฮียช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวจริงตัวจริงโอ้ย
พี่ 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 ล็อกก่อนล็อกก่อน
เฮียแล้วกูเกิดโคตรไกลเลย
พี่ เจอว่ะมีดาบและโล่แล้วคิดว่าฉันกลัววะ
นี่นี่เอาไปไปไป เอ้ยมันเข้ามาได้ไงวะ
ไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้แต่พี่
โอ้เดินโคตรไกลเลยอ่ะขับเรือมาด้วยไปนึงไม่ใช่ขับเรือเดี๋ยวไอ้เดินมานี่แหละเอ้
แต่พี่
ย
ของอะไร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 
อะไร ไม่นึงไม่นึงของนอกมีของนอกด้วย
มันจะมาปะ
เฮียฟังฟังผมนะ เอามีไฟปะหนึ่ง ผมว่านะเราต้องทำ trapdoor อ่ะ
เอาแถบดอแถบดอ
ใช่ต้องทำ trapdoor ปิดปิดหน้าต่างไว้อ่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมาอีก โอ้โหตกใจเลยแม่งเอ้ยมันไม่ใช่ตัวหลักเราด้วยแต่มันยัง มันกล้าดียังไงมันกัดเราอย่างงี้ปะนึง
นั่นดิ
ไอ้ที่แถบที่ผมทำอย่างนี้ไม่ใช่อะไรเพราะว่าผมจะเอาไว้เข้าออกเข้าออกนะบ้านบ้านตัวเองเนี่ยมันก็เลยต้องปิดไว้ก่อน ชึบชึบ
โอเค
โอเคปิดไว้เอาโอเค โหย มาเยอะเหรอ
แต่มี่รอบนี้มันไม่ใช่ตัวมันมันไม่ใช่ไอ้นั่นไม่ใช่ไอ้นั่นโอ้โห
มาเยอะเหรอ เฮ้ยอุ้ยไอไอหมอนี่นี่แหละตัวที่ผมบอกอะ ไปไหนวะ
ไปไหนแล้ว
ไม่รู้โอเคแปลว่ามันมันมันแวะมาเยือนใช่ไหมอย่างนั้นอะ ใช่น่าจะแวะมาเยือนโอเคงั้นเดี๋ยวช่างมันผมจะต่อขึ้นบันไดไปหลังคาบ้านนะเพื่อเอาไว้ส่องส่องพวกผีนะต้องทำบันไดนี่เพิ่มก่อน ladder ladder ทำบันไดมาแล้วต่อไปก็ขุดขึ้นบน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะเดี๋ยวมันอยู่ไหนอะ
มันอยู่มันอยู่มันอยู่ตรงนี้เพื่อนเห็นปะ
โอ้โห โคตรน่ากลัวเลยแม่งมันโผล่แค่หัวเพื่อนได้ป่ะถึงนี้ได้ป่ะไม่ได้บล็อกหินไปนึงเช็คบล็อกหินก่อนอ๋อมันไม่ใช่บล็อกหินมันเว้ยไม่ใช่บล็อกหินมัน
มาหมดแล้วมุม ได้ปะ
ออกไปได้ไอ้ไอ้ไอ้บ้าเอ้ย
สามีเอาไงเอาไงดี
มันไปไหนวะ โอเค
อะไรวะ
เราจะไม่ขึ้นบนแล้วครับเพราะว่ารู้สึกว่าผีมันน่าจะเริ่มกลับมาแล้วเพราะว่าตอนนี้มันน่าจะมืดแล้วครับทุกคนใช่ปะ
สามีฉันฉันฉันจะหัวใจวาย
อุ้ยได้ว่าเหมือนกัน คุณน่ากลัวเลยโอเคไปนึงสังเกตก่อนว่าเราเราปิด trapdoor หมดเลยใช่ปะ
เรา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 จะรอดจริงเหรอถามจริง
เฮ้ยรอดดิเพื่อนเราก็ภารกิจเราเราฆ่าต้องฆ่าผีนะเว้ย
งั้น เดี๋ยวเรา เราต้องทำตามแผนโอเคปะ
ใช่แล้วทำตามแผนเราแผนเราก็นั่นแหละครับต้องรอมันเกิดแต่ไม่รู้ว่าจะเกิดตอนกี่โมงกี่ยามแล้วก็จะมืดมืดตอนไหนอะไรเงียบทำไม
ฉันบอกเลย ไปดูเช็คแค่ชีโร่ไว้ชิโกนมา
ตกใจ อ๋อเฮ้ยโล่ผมแตกเหรอวะหรือพวกมันอยู่ในตัวปะโล่หายอ่ะ
น่าจะตายตายปะตอนนั้น
โอ้ยของตกอะเนี่ยของตกแต่ไม่รู้ของอยู่ไหนหมดอะ
ระดับดับ จะจะละ
เฮ้ยเอาดาบมาดาบมาดาบมาเออสวยโอเคไปหนึ่งไฟไฟมืดเกินมืดเกินเนี่ยนะผมต้องเตรียมอะไรบ้างอ่ะจริงถ้ามันมาคิดว่าได้อยู่มั้งต้องล่อมันอ่ะต้องรอตอนคืนอ่ะ
นี่ดับไหน
มันมาแล้วมาแล้วมันย่องมาแล้วมันย่องมาแล้วมันย่องมาแล้ว
แล้ว แล้ว ในในไม่ในไม่
มันย่องมาแล้วมันย่องมาแล้ว
ทำทำไมทำทำตามแผนทำตามแผนทำตามแผน
โอเคโอเคเราเราเห็นโอเคไปหนึ่ง ทำไมไม่มาเลยต้องรอมันก่อน
เอาละ
เฮ้ยเจอ skeleton อ่ะไปหนึ่ง
เฮ้ยตกใจ
skeleton เว้ย skeleton เว้ยมันไปไหนวะ อุ้ย ไอ้นี่แม่งก็ขยันมาเหลือเกิน
อ๋ออยู่ฝั่งขวาอยู่ฝั่งขวาเพื่อนฝั่งขวาฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่นี่
ไหน
นี่นี่อุ้ย เอา
ไหน
ไปแล้ว
รอมารอมารอมาดิรอมาดิรอมาดิ
มันไปไหนแล้ววะมันหายไปกับเพื่อน
ไม่รู้ว่าเห็น skeleton แถวบ้านแถวบ้านเต็มเลยเนี่ย
มันหายไปแล้วเพื่อนมันหายไปแล้วตอนแรกมันมันมันพูดใส่ฉันว่าไอ้มันมาแล้วมา
ไปดูนะ
แล้ว
ไอซียูไหนไหน
เซมิ ขวานี่ซ้าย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 ลงมีซ้ายซ้าย
ไหนไหนไหนอ๋อโอเคโอเคโอเค
นี่ อุ้ย
นี่รอมาต้องต้องต้องล่อมันตรงนี้ล่อมานี้
เราเราไหนเราไหน
เราต้องล่อมันไปหน้าบ้านอ่ะต้องล่อมันไปหน้าบ้านเว้ย
มามามาฉันรอให้ฉันรอให้มาดิมาดิ
มาปะมาปะ
มาแม่ไหม
มันเข้ามันเข้ามันเข้ามาบล็อกเดียวไม่ได้เว้ยมันอยู่ขวามือเนี่ย รู้สึกเกมดังมากเลยว่ะ เนื้อ ไปนึงอุ้ยนี่มันมันทะลุหัวอยู่ข้างบนในบ้านเว้ยอยู่บ้านอยู่บ้าน
ใช่แล้วใช่ใช่แล้วฉันฉันฉันรอให้ฉันรอให้นี่มาแล้วแล้ว
ไปไหนแล้ว โอเคเข้ามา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 
แต่ไม่ได้มาแล้ว มามามา
นี่เพื่อน ไม่มาว่ะ ต้องข้ามมาได้เนี่ย
มันไปแล้ว มันได้ทัชฉันทีนึงมันไปเลยเอออยู่นี่อยู่นี่ขวาขวาขวา
ไม่ได้ไม่ได้ขอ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 เอ้ยต้องต้องวางประตูเพิ่มอ่ะกันกันมันมาก่อนอ่ะไม่นึงนะนี่มาเราต้องใส่อย่างนี้เราใส่อย่างนี้ปึ๊บโอเคกันไว้ก่อนเปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้เผื่อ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 สองเออนู่นนู่นอยู่ขวามืออยู่ขวามือ
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค นู่น
มามานี่มานี่เดินเดินมาดิ เดินมาดิ ไอ้น้องไอ้น้องเดินมาดิ อุ้ยดูหน้ามาดิแคปดูหน้ามาดิ
มันพูดอะไรวะ
แคปขอถ่ายรูปเลยไม่รู้มันบอกว่า โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วรอมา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 
โอ้มัน โอ้มันดูดูการเดินมันดิ
ภาพอะไรไม่หยุดเลยไหมมาดิ
มามาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้ว
โอเคมามา ทางนี้โอเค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  ทุบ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  ทุบนะทุบนะทุบนะ
จะมาละ
ทางนี้เว้ยทางนี้เว้ยทางนี้เว้ย ไปนึง
ฉันไม่มาอยู่ขวา
มันต้องมันต้องล่อมันมาว่ะ
หรือเราหรือ
ทางเนี้ย เฮ้ยนี่ไงนี่เฮ้ยโหเมื่อกี้เกือบแล้วเกือบแล้วนี่เดียวนี่เดียวเออมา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 
อุ้ยหรือเราต้องต่อทางมันกับบ้านต่อต่อทางต่อต่อต่อบล็อกเนี่ยวะต่อต่อต่อ
ว่ามันไม่พอวะมันต้องไม่พอวะ ไปเลยไปเลย
อ๋อ มาไปแล้วเพื่อน
อ่าอ่าคุณใหญ่ๆให้เลย
อ๋อมาอยู่อยู่ข้างฝั่งขวา
ไปเลยนะ
โอ้ยฉันรู้ฉันรู้ นี่
ยังไงอ่ะอ๋อเอาอย่างนั้นเหรอ
นี่นี่มาดิ
อ่าผมวางนี่ให้ผมวางนี่ผมวางบล็อกให้บล็อกหนึ่งไว้หนี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาดิมาดิมาดิได้จริงมาดิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยลาอุ้ย
รอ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 หาคอรอหาคอนมันจะวิ่งแล้วมันจะวิ่งแล้วมันจะวิ่งแล้วผมรอผมรอผมรอ มามามา
สามีทำไมครับ
ได้ปะได้ปะโอเคโอเคต่อไปต่อไปตัวบล็อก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 
โอ้โหมันต้องมันต้องให้นี่ฉันลองมาข้างหน้า
รอมารอมารอมา
โอ้
เข้ามาเข้ามา
โอเค
โอ้ยมันไม่ลงอ่ะนี่เดียวเองไปนึง
ได้ปะอยู่ไหนอะ
มี creeper ด้วยเพื่อนอยู่ข้างบนน่าจะอยู่อยู่ออกไปแล้วอ่ะ
โอ้นี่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 แล้วปะบอกนี่
มันตีได้ไหมตรงเนี้ย
โอ้โห
โอเคฮะหายไปไหนอะตกใจ
เชื่ออยู่นี่
ทางนี้เว้ย ไหนวะ
เชื่อ
หายไปในของคี creeper นะปะเรื่องของคี creeper ของคี creeper ไม่เพื่อน
มันไปไหนวะ
เออระเบิดไปตรงนั้นกันเฮ้ยอยู่ขวามือนี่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 ขวามือขวามือ ทางนี้เว้ยทางนี้เว้ย
เราเราต้องบล็อกดินเพื่อนเราต้องบล็อกดินไม่งั้นเดี๋ยวเราขุดไม่ทัน
โอเคโอเคโอเคมามามา
เดี๋ยวฉันไปรอขุดข้างเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉัน
ต้องรอให้มันล่วงให้ได้อะ
สามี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  หืมเมื่อกี้ตีไปแล้ว
มันจะมันจะปีนบ้านเราเว้ยมันจะปีนบ้านเราเว้ยโอ้ยตีมันตีมันเลือดไหลอยู่ตีมันเลือดไหลอยู่ ทางนี้เว้ยทางนี้เว้ยโอเคมาไปไปไป
มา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 
โอเคโอเค
โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่แล้ว ไอ้ยสามีฉันว่ามันมันเล็งฉันเว้ย
มันอยู่มันอยู่บนหัวเนี่ย ไปไปแล้วไปอีกแล้วว่ะ
ฉันฉันฉันว่าฉันรู้ไหมแค่หนึ่งมันเดี๋ยวพอมันเล็งฉันอ่ะเดี๋ยวนายรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวพอมาปุ๊บนายก็ขุดมันเดี๋ยวฉันพยายามแบบเอาโล่กันไว้แล้วมันจะตกโอเคปะ
อ่าได้ได้เฮ้ยหรือว่า เอางี้ไหมทำทำรูข้างล่างคุณคุณคุณล่อมันลงไปข้างล่างเลยไหมแล้วก็เดี๋ยวทำรูแล้วคุณก็หมอบหมอบเข้าปะ
ไม่ไม่มีปุ่มหมอบอ่ะดิ
โอเคมาสองแคสตั้งค่าตั้งค่าปุ่มเรียบร้อยในการหมอบโอเคตรงนี้มันจะมีรูให้ฮะแอบอยู่ตรงนี้ต้องล่อมันลงไปข้างล่างอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยจะไม่มีแต่แข่งแล้ววะ
เฮ้ยโอ้โห
ที่ผายเราบ้านเราบ้านเราซ่อมซ่อม
แม่งเลย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โอเคไม่ได้พังมากไม่ได้พังมากได้อยู่ได้อยู่
จะมีตัวอะไรมาไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในพจนานุกรมไทย
มันมันมันไม่ได้อยู่ในสคริปต์
มาหนึ่งไอ้ตัวนี้ไม่อยู่ในสคริปต์ครับใครเนี่ย
อุ้ย เอาไอ้อันนี้มีมีเหยื่อตกมาแล้ว
โอ้โหมันตีโคตรเจ็บเลยว่ะ ตีเจ็บมากว่ะไปนึงรอเลือดรีก่อน เลือดก็รีนานเกิน
ใช่ไหมเราต้องเราเราต้องเราต้องรอมา
เราต้องฆ่าตัวนี้ก่อนอ่ะ
ไอ้ตัวนี้เหมือนว่าถ้าเราถ้าเราไม่โดนมันฆ่ามันจะไม่ไปวะ
ใช่หรอ
อุ้ย
มันทำอะไรอ่ะ
อ๋อมันขับไปแล้วมันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่กี่ดู โอเคงั้นงั้นไปรอไปไปหาไอ้ Mimicer ไป
โอเคโอเคโอเค
อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะเนี่ยต้องอยู่สักทีแล้วเดี๋ยวก็ผมมา Enderman ซอมบี้ แล้วแม่หน้าตาเหมือนสตีฟจัดเลยเหมือนคนมากเลยมาแล้ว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 โอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยไม่ต้องมามาแล้วมามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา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  สวยเพื่อนสวยสวยบอมบอมมาบอมมาใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ยมันขายมาได้เพื่อนมันขายมาได้มันขายมาได้
ใช่หรอมันเข้าได้หรอ
ใช่ใช่ต้องอุดอุดอุดแล้วเข้าอุดเข้าอุดได้ไหมอุดได้ไหม
ไปนึงไปนึง เออตัวนายติดอ่ะไปนึง
แย่แล้วแย่แล้วไงดี
ตัว ตัวติดอ่ะ ขุดได้ปะวะขุดได้ปะวะขุดได้ปะวะ ไปนึงบอกคิดมันอยู่ข้างในอ่ะแก มันตีเองอยู่อ่ะโอ้เอามาหายเฉยเลย
โอ
เอาอ้ยู่มันจะวาร์ปเข้าวาร์ปถ้ามันตีเราไม่ได้นะ
โอ้เธอต้องเร็วกว่านั้นเหรอ
ใช่ต้องเร็วกว่านั้นโอเคเดี๋ยวลองไปหาตัวหนึ่ง
เราต้องเอา trapdoor ไหมเอาไปประตู trapdoor ไหมเดี๋ยวฉันเข้าปุ๊บนี่เลย
เออแถบแถบดอกก็ได้นะเราไปเปลี่ยนเลย
โอเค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 
เออแถบดอกผมไม่มีแล้วลองเอาไม้ไม้ครับดู
โอเคนะครับนะครับครับนะครับ
ไปเดินไปหาล่อผีอะทุก ต้องหาล่อผีว่ะมานั่นน่ะมาแล้วน่ะซอมบี้อะ
สามีฉันจะไปรับมันมันเล็งใครอ่ะมันเล็งใครอ่ะมันเล็งใครอ่ะสามี
ไม่รู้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 เหมือนกันลองลองดูลองดู ถ้าซอมบี้ก่อน ผมเป็นลองหาคอลองหาคอน
มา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 
โอเคหาคอปุ๊บ
สามีสามีนายไปรอนะนายไปรอนายไปรอเลย
โอเคมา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 
มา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 
โอเคลงมาลงมา ลงมาลงมามันไม่ลงมันไม่ลงมันฉลาด
เรียบร้อย
มันฉลาดเว้ยมันฉลาดเว้ย
เอาดีดีดีฉันฉันฉันยอมดีดีลงมาดีจริงดีลงมาดีมาเล็งมาเล็งนายใช่ไหมมาเล็งนายมาเล็งนาย
โอเคโอเคผมเองผมเองผมเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ลงลงมาลงมาลงมา
มานี่มานี่มานี่ โอเคลบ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 
มามามา
ไปตู้ไปตู้โอ้ยตายตายแต่ว่าเอาเอาเอาขังมาได้ปะขังมาได้ปะขังมาได้ปะ
ไม่ทำไปแล้วมาไปแล้ว
ไปแล้วเหรอไปนึงไปนึงกำลังกลับกำลังกลับโอเคจู่ๆมันก็ติดมาตัวนึงครับติดกับดักตัวเราตัวนึงแต่ว่ามันมันตีเราทะลุอ่ะผมคิดว่าจะต้องเปลี่ยนเอามันหายไปเลยว่ะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเอ้ยอยู่อยู่อยู่ทำอยู่ขวามือเหรอ
อุ้ย นี่นี่ เพื่อนมันมันตีได้นะ
เนี่ยอ๋อมันจะมันจะปีนเว้ย มันจะปีนขึ้นบ้านเราเว้ยอยู่ไหนอะ
ไปแล้วออกออกไปแล้ว
แสดงว่าต้องรูต้องเล็กกว่านี้เหรอ ลองไหมลองลองเอาแบบประมาณช่วงขาไหมอ่ะคิดว่าได้ลองดู
เอาไงเราเราเราควรขยายบ้านไหม
ลองลองเออขยายบ้านปรับเปลี่ยนบ้านนิดนึงไป
โอเคโอเคโอเค
โอเคครับตอนนี้อัปเดตบ้านประมาณนี้คิดว่าน่าจะได้อยู่ก็ก็สมมุติถ้ามันลงมาใช่ไหมเราจะขยายตรงนี้เพิ่มเดี๋ยวปิดก่อนให้มันออกไม่ได้เราขยายตรงนี้เพิ่มแล้วก็ระยะห่างเนี่ยเราจะประมาณสองบล็อกเพื่อที่มันจะตีเราไม่ทะลุกำแพงแล้วก็ต้องรอดูว่ามันจะสามารถเราสามารถตีมันได้ไหมขอฆ่าตัวเดียวนี่จบเลยเนี่ยภารกิจเราวันนี้ มาดูกันว่า
ฉันบอกเลยฉันพร้อมแล้วความแค้นฉันเต็มล้าน
โอเค พอใช่ไหมหนึ่งขอทางก่อนโอเคเราต้องหาเอาไปว่าเราเราจะไม่เราจะไม่เข้าทางนี้เนาะ
ใช่เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันปีนได้
เราจะเราจะเราจะมุดแทนโอเคได้ได้ได้ มันเกิดแล้ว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 
รอรอรอมารอมารอมาจะจะรอจะรอเองจะรอเอง
มามามาโอเคผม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 รอนะผมรอนะผมรอนะ
ได้ได้ได้โอเคนี่
มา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  ผมลงมาได้ไหมลงมาได้
มาดิฉันได้จริงก็มาดิฉันจะเป็นคนจบเรื่องนี้เอง
เอามาลงมาลงมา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  มันมันภาพนานจังวะ เดี๋ยวผมเปิดแท็บรออยู่ผมเปิดแท็บรออยู่
ฟังไม่ออก
คุณลองไปตีมันสักทีได้ปะให้มันตามอ่ะ
ได้
เอาเลยเพื่อนเอาเลย มาลงมาลงมาลงมา
โอเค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 เปิดประตูเปิดทางร้อยเปิดทางเปิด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 
เออ นี่แหละ ไปดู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 โอเคให้มีเลยปะ
โอเคไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยแต่ว่ามันตีคุณอยู่ปะ เดี๋ยวเราจะตีมันไงอ่ะพอคิดมันน้อยมากเลยอ่ะพอคิดมันอยู่แถบดอเว้ย
ไปตีอยู่ตีอยู่ นี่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 
เฮ้ยนี่เจอเจอเจอโอเคโอเคสวยสวยสวย มาดิ
อย่ามันอย่าไปเข้ามาอย่ามาตีเลย
โอเคโอเคมันตีผมมันตีผม ไม่ไม่
โอเคโอเคเอา
กูจะตาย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  มันหายไปหรอหายไปแกแม่งเอ้ยหายบ่อยเหลือเกินเฮ้ย
มันออกไปแล้วมันหายไปแล้ว
ตัวอะไรมาอีกเนี่ยโอเคครับไปหนึ่งครับขอไปหาตัวอื่นก่อนเฮ้ยมันหายไปบ่อยว่ะมันว่ามันหนีมันสู้เราไม่ได้มันหนีเว้ย
มันมันมันหรือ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 มันไม่มันตายวะ
โอเคตอนนี้ครับเราเออเราปรับเปลี่ยนนิดนึงให้มันเป็น slab แทนผมคิดว่าน่าได้อยู่ถ้าสมมติตีมันโอเคครับเราต้องรีบตีมันว่ะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหายไปตีมัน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 
โอเคโอเค อืมอืม
ตีมันตีมันตีมันรีบตีมัน
มันจะตายเหรอ
ลองดูผมว่ามันตายเว้ยเอาดิผมว่าผมเชื่องั้นลองดูลองดูลองดูตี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 
อืม อย่าหนีนะ
อุ้ยจะตายกูจะตายสวย เย้ ขัดได้แล้วเว้ย
โอเค กระจอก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 
โอเคคิดว่าภารกิจนี้น่าจะเสร็จสำหรับค่ำคืนเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรเดี๋ยว
อะไร
ตัวอะไรอยู่ข้างบ้านเราอะโอ้โห
ตัวอะไรวะ
ผม mod เอาเอา free cam mod ไปดูอ่าเหมือนน่าจะเป็น ไอตัวเจ้าปัญหาเนี่ยลองข้ามปะถ้าไม่ได้ก็ลองดูไหมลองดูไหม
อ่าได้เลยเจอกู
เฮ้ยเดี๋ยว นี่ตัวกระซิบปะ อยู่ไหนอะไอตัวกระซิบอะ
เขาก็ไม่รู้ว่าเตง
ไม่แล้วอ๋อลองลองไปซ่อนตัวบนบ้านไหม
ไปแล้วไปแล้ว
ลองไม่ได้ลองไปแล้วเหรอ
มันมันหายไปแล้วเพื่อน
ใช่เหรอ
ใช่
โถ่เอ้ยนึกว่าจะแน่
เอ้ยหุ่นไร้กายอยู่ฝั่งบ้านขวาเราคือตัวอะไร
โอเค เออเห็นอยู่เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าตัวอะไรเอาเป็นว่าผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็จบไปเท่านี้แล้วกันนะสำหรับค่ายเดหมอดีนะฮะบอกเลยว่าใช้เวลาค่อนข้างเป็นชั่วโมงเลยวันนี้ สามสี่ชั่วโมงเลยกว่าจะข้ามมาได้แต่ละทัวร์นะไอ้แต่ละทีนะทุกคนก็สำหรับคลิปหน้าใครอยากให้ทำคลิปแนวนี้ต่อก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะผมสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ที่หน้าบ๊ายบายครับผมทุกคน
ใช่ ให้สักสิบตัว
เจอกันครับ โอ้ยสิบตัวไม่ไหวหรอกโอ้ยไปเพื่อนเข้าบ้านนอนอุ้ยไปแล้วมาแล้ว
อุ้ย เขาเขาเขาเร็ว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 
เฮ้ย